สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับวันที่ 31 ตุลาคม พศ 2567 นะครับก็มาติดตามสถานการณ์น้ำกับกรมชลประทานนะครับก็เริ่มต้นกันที่สภาพอากาศนะครับของวันนี้นะครับก็ถึงแม้ว่า กรมอุตุนิยมวิทยานะครับจะประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมานี้นะครับแต่ก็ยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับบริเวณชายฝั่งเวียดนามนะครับซึ่งจะส่งผลกระทบให้กับ บริเวณภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ภาคใต้ตอนบนนะครับมีฝนตกชุกนะครับซึ่งมาดูฝนสะสมนะครับ24 ชั่วโมงเช้านี้นะครับก็จะพบว่า จังหวัดที่มีฝนตกมากเป็นอันดับ ต้นๆของประเทศนะครับก็คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับตรงบริเวณอำเภอกุยบุรีนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับอำเภอเทพสถิตแล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สำหรับสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำทั้ง 35 แห่งของกรมชลประทานนะครับเช้านี้นะครับเราก็มีสถานการณ์ปริมาณน้ำนะครับอยู่ในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั้ง 35 แห่งนะครับอยู่ที่ประมาณ 59,077 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับหรือคิดเป็นร้อยละ 83 ของปริมาณเก็บกักนะครับซึ่งในปริมาณ 59,000 ล้านเนี่ยนะครับจะเป็นปริมาณน้ำสำหรับใช้การได้อยู่ราว 35,539 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับหรือคิดเป็นร้อยละ 75 ของปริมาณน้ำใช้การทั้งหมดนะครับ สำหรับใน 4 เขื่อนหลักของลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับคือภูมิพลสิริกิติ์แควน้อยและก็ป่าสักนะครับเช้านี้มีปริมาณน้ำอยู่ใน 4 เขื่อนอยู่ที่ 21,653 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับหรือคิดเป็นร้อยละ 87 ของปริมาณน้ำเก็บกักทั้งหมดนะครับซึ่งใน 21,600 กว่าล้านนะครับก็เป็นปริมาณน้ำสำหรับต้นทุนฤดูแล้งอยู่ราว 14,957 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับหรือคิดเป็นร้อยละ 82 ของปริมาณน้ำใช้การทั้งหมดของ 4 เขื่อนนะครับ สำหรับการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับก็จากสถานการณ์ปริมาณฝนที่ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับก็ปัจจุบันก็ส่งผลให้ปริมาณน้ำนะครับในแม่น้ำปิงและก็แม่น้ำน่านนะครับมีแนวโน้มที่ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับส่งผลให้ ปริมาณน้ำนะครับที่ไหลผ่านสถานี C2 นะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับเช้านี้อยู่ที่ 1,609 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับซึ่งมีไซโฟลรวมกับปริมาณน้ำที่ไหลผ่านแม่น้ำสแกกรังเข้ามาเติมนะครับอีกราว 200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับซึ่งกรมชลประทานนะครับก็ได้บริหารจัดการผ่านระบบชลประทานซ้ายขวาของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเช้านี้อยู่ที่ 441 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับทำให้ระดับน้ำหน้าเขื่อนของเช้านี้นะครับอยู่ที่บวก 16.05 เมตรลทกนะครับโดยเราระบายนะครับลดลงจากเมื่อวานตอนนี้เป็น 1,451 ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาทีนะครับที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยานะครับซึ่งปัจจุบันนะครับผลกระทบที่เกิดจากอุทกภัยนะครับก็ยังคงมีอยู่ 4 จังหวัดนะครับได้แก่ นครปฐมสุพรรณ อ่างทองและก็พระนครศรีอยุธยานะครับ ซึ่งกรมชลประทานนะครับก็ได้สนับสนุนนะครับเครื่องจักรเครื่องมือนะครับให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อที่จะบรรเทาผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ริมแม่น้ำนะครับ และส่วนอื่นที่รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้นะครับ สำหรับในปัจจุบันนะครับ ถึงแม้สถานการณ์ฝนจะลดลงนะครับ ก็ยังคงจะต้องติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของ ภาคใต้นะครับ ซึ่งหลังจากนี้ไปนะครับ ในหน่วยงานพยากรณ์นะครับ ก็ได้คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณฝนตกที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นกรมชลประทานก็ได้เตรียมเครื่องจักรเครื่องมือนะครับ พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ในการให้การสนับสนุนติดตามสถานการณ์น้ำและช่วยเหลือหากมีผลกระทบจาก น้ำนะครับ และในท้ายของฤดูฝนนี้นะครับ กรมชลประทานก็ได้ เก็บกักน้ำนะครับ ช่วงปลายฤดูฝนนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อสำรองไว้สำหรับเตรียมการไว้สำหรับฤดูแล้งนี้นะครับ ซึ่งกำลังจะ ใกล้เข้ามาถึงแล้วนะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 1 พฤศจิกายนกรมชลประทานก็จะเริ่มส่งน้ำในฤดูการเพาะปลูกฤดูแล้งปี 2567/68 ต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่าปริมาณน้ำในปีนี้นะครับ จะมีปริมาณค่อนข้างที่จะดีกว่าทุกๆปีนะครับ แต่เช่นไรนะครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ ใช้น้ำอย่างประหยัดและก็รู้คุณค่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็ขอให้ติดตามสถานการณ์น้ำนะครับ จากหน่วยงานของภาครัฐอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ